วันนี้ก็จะมีโอกาสได้พูดถึงเรื่องที่สำคัญยิ่งในชีวิตของเรานะครับถ้าพร้อมแล้วเราจะมีโอกาสได้ อธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่ทรงเลือกสรรเราไม่ใช่เราเลือกพระองค์แต่พระเจ้าได้ทรงเรียกและเลือกเราทั้งหลายเข้ามาเป็นบุตรของพระเจ้าเราขอบพระคุณพระเจ้าแม้เราอ่อนแอล้มลงแต่พระเจ้าก็พยุงเราให้ลุกขึ้นเราขอบพระคุณพระเจ้านิเวศหรือคริสตจักรของพระเจ้าที่เต็มด้วยอาหารฝ่ายวิญญาณที่จะเสริมสร้างชีวิตเราทั้งหลายให้จำเริญเติบโตขึ้นสู่ความไพบูลย์ในพระเยซูคริสต์ให้เราเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นทุกวันทุกวันขอให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นกระจกที่จะส่องดูชีวิตของเราทั้งหลายว่ามีสิ่งใดที่ผิดปกติที่เราต้องกลับใจเปลี่ยนแปลงแก้ไขขอให้คำของพระเจ้าจะเป็นเหมือนดาบที่จะแยกแยะ ในจิตใจความคิดลึกที่สุดในชีวิตของเราทั้งหลายว่ามีสิ่งใดที่เราต้อง ทิ้งมีสิ่งใดที่ต้องกลับใจขอพระคำของพระเจ้าส่องเข้ามาโอ้นำการรักษามาถึงและขอให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นพลังกำลังเป็นอาหารแห่งชีวิตให้เราเป็นคนที่มีสุขภาพดีฝ่ายวิญญาณเพื่อจะสามารถดำเนินชีวิตได้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าขอบพระคุณร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน สิ่งนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะครับและหลายคนก็พูดมาบ้างแล้วและก็อยากจะมีได้ตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแม้พี่น้องจะฟังมาแล้ว390 ครั้งก็ตาม แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้ายังไม่เป็นชีวิตของเราเมื่อไหร่ก็ตามมันยังไม่เป็นจริงเนี่ยเราก็ต้องฟังและตอบสนองอย่างถูกต้องนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการที่เราต้องมีการ เชื่อฟังโอ้โหพี่น้องคุ้นเคยมากเลยครับกับคำนี้ แต่วันนี้จะมาในมุมไหนหรือจะมีบางสิ่งที่อยากจะมีตอกย้ำในชีวิตของเราเพื่อเราจะมีได้เชื่อฟังพระเจ้าอย่างถูกต้องเชื่อฟังพระเจ้าอย่างครบถ้วนเชื่อฟังอย่างที่พระเจ้าบอกว่าเชื่อฟังไม่ใช่เชื่อฟังแบบที่เราคิดว่าเราเชื่อฟังแล้ว แต่พระเจ้าบอกว่ายังไม่ใช่ นะครับวันนี้จะให้หัวข้อบอกว่า เชื่อฟังเส้นทางหลัก แห่งพระพรนะครับ เพื่อพี่น้องจะได้เห็นว่าเรื่องนี้มีความสำคัญยิ่งและเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตความเป็น ลูกของพระเจ้าที่กลับมาหาพระเจ้าก็ว่าได้ พี่น้องครับเพราะว่าถ้าเรามีโอกาสได้ย้อนกลับไปดูในปฐมกาลเราก็รู้ว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์ล้มเหลวและผิดพลาด นะครับเมื่อพระเจ้าทรงโปรดให้อิสระให้การตัดสินใจเป็นของเขาและปรากฏว่าเขาตัดสินใจผิดอ่ะพี่น้อง นี่จึงเป็นสิ่งที่พระเจ้าจึงต้องหาหรือบอกเส้นทางหรือบอกเรื่องที่มีความสำคัญที่เราต้องกลับมา อยู่ในเส้นทางของพระเจ้าอย่างแท้จริง นะแท้ที่จริงพระเจ้าก็ สร้างมนุษย์มาอย่างมีวัตถุประสงค์ให้เป็นลูกที่เดินกับพระเจ้าแต่เมื่อพระเจ้าสร้างพระเจ้าก็ให้อิสระเพื่อทดสอบก็ว่าได้นะครับว่า จะเรียกว่าสิ่งประดิษฐ์เหรอ <laughs> มันยิ่งกว่าสิ่งประดิษฐ์เพราะว่ามนุษย์เป็นมงกุฎแห่งการทรงสร้างของพระเจ้าว่าเป็นอย่างไรนะครับดังนั้นเนี่ยพระเจ้าก็ให้อิสระพระเจ้าไม่ได้ล้มเหลวไม่ได้ผิดพลาดเพราะหลายคนบอกโอ้ไหนทำไมพระเจ้ารู้ดีทุกอย่างทำไมพระเจ้าสร้างมนุษย์มาแล้วมนุษย์ล้มลงในบาปและไม่เชื่อฟังพระเจ้า พี่น้องพระเจ้าสร้างมาดีแน่นอนนะครับ และพระเจ้าก็ให้อิสระกับมนุษย์ใช่ไหมครับในการตัดสินใจนะครับพระเจ้าไม่ได้บังคับนะครับแต่เมื่อจะด้วยเหตุที่ทั้งถูกล่อลวงอะไรก็แล้วแต่ เรื่องนี้เรากลับไปแก้ไม่ได้แล้ว เราจะไปย้อนเวลากลับไปอดีตเริ่มต้นกลับมาหมดไม่ได้แล้วแต่พระเจ้าได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยโดยให้มีบุคคลหนึ่งมาเป็นแบบอย่างแห่งการเชื่อฟังสูงสุดจนถึงที่สุดและแม้กระทั่งความตายนั่นคือพระองค์เองคือพระเยซูคริสต์มาเพื่อจะสวนทาง ให้เห็นว่าแท้ที่จริงเนี่ยเชื่อฟังเนี่ยเป็นไปได้ พระเยซูมาเชื่อฟังในสถานะที่พระเยซูเป็นมนุษย์ด้วยนะครับเป็นมนุษย์ 100% นั่นแหละเชื่อฟังได้ ใช่แม้สถานการณ์รอบข้างเนี่ยตกอยู่ในบาปทั้งหมดแล้ว พระเยซูยังเชื่อฟังจนถึงที่สุดได้ ในขณะที่อาดัมเอวาเนี่ยไม่มีความบาปตอนนั้นเนี่ยทุกอย่างดีจริงไหมครับไม่มีอะไรที่จะทำให้เขาเลือกตัดสินใจไม่เชื่อฟังด้วยซ้ำไปแต่ถึงอย่างไรก็ตามพี่น้องเรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว ก็จะทำยังไงได้ถ้าท่านเป็นอาดัมเอวา คิดว่าสอบตกหรือสอบผ่านวันนั้น <laughs> บางคนว่าตกเหมือนกันเลยครับโอ้โห โอเคเราไม่ได้ไปปลักปำไปว่าใครแต่วันนี้เมื่อเรารู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วและพระเจ้าก็มีหนทางในการแก้ไข และพระองค์ก็ยังกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องเหมือนเดิมพระเจ้าไม่ได้เปลี่ยนวิธีการพระเจ้าต้องการให้มนุษย์กลับมาเชื่อฟังพระองค์เพราะไม่มีหนทางใดเมื่อผิดอย่างนี้เนี่ย การไม่เชื่อฟังเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยวิธีแก้ก็กลับมาเชื่อฟังไม่ใช่ไปหลีกไปทางอื่นใช้วิธีอื่นเนี่ยกลบเกลื่อนไว้เนี่ยเอาใบบัว10 ใบมาปิดไว้เนี่ย <laughs> ทำผิดแล้วเอาใบบัวมาปิดไว้มันปิดไม่หมดอ่ะมันไม่ได้ มันต้องแก้ไขมันต้องสวนทางกลับไปและพระเยซูเป็นแบบอย่างว่ามันทำได้นะ กลับมาเชื่อฟังได้นะ มีเรื่องอะไรที่หนักเกินกว่าที่เราจะเชื่อฟังพระเจ้าเหรอ พระเยซูเนี่ยยากที่สุดแล้วที่จะเชื่อฟัง เพราะต้องถึงความตายก็คือ มันเป็นเรื่องความเป็นความตายแล้วใช่ไหมว่าเชื่อฟัง และพระองค์ก็ยอมแสดงว่าเป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยนะครับพี่น้องผมจึงอยากจะมาเน้นย้ำในวันนี้อีกครั้งหนึ่งแม้เราจะฟังมากี่ครั้งแล้วก็ตาม แต่มันมีความ ลึกซึ้งและมีมุมที่บางครั้งเราอาจจะคิดว่าเราก็เชื่อฟังแล้วแต่วันนี้อยากให้เรามีได้ลึกลงกับพระเจ้าในพระวจนะของพระเจ้าว่า อันนี้เป็นเรื่องสำคัญยิ่งในชีวิตของเราคือผมจึงให้ว่าเชื่อฟังเนี่ยเป็นเส้นทางหลักแห่งพระพรเรียกว่าเป็นซุปเปอร์ไฮเวย์ถนนใหญ่ที่สุดที่จะไปสู่พระพรที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วแต่เรามักจะเป็นไงครับ เรามักจะแวะข้างทาง <laughs> ใช่ไหมครับตอบถูกเลยมักจะไม่จะหลงทางนะทางมันชัดเจนมากอยู่แล้วแต่เราเป็นไงครับ เรามักจะแวะไงชอบแวะนะเพราะมีอะไรกวักมืออยู่ข้างๆใช่ไหมโอ้มีอะไรล่อลวง นะไปไม่ถึงสักที นะครับตั้งใจแล้วเนี่ยโอ้โห กลับมาได้ไม่กี่ ไม่วิ่งไปได้กี่เมตรไปอีกแล้ว โอเคไม่เป็นไรเรายกโทษให้อภัยถึงเวลาถึงอย่างไรก็ตามวันนี้นะครับเราต้องกลับมาสู่ ชีวิตแห่งการเชื่อฟังซึ่งเป็นเรื่องที่กว้างใหญ่ นะครับแล้วก็มีเรื่องเชื่อฟังต่างๆในย่อยลงไปในชีวิตของเราอีกเยอะแยะมากมายให้พระคัมภีร์หลักๆมีเยอะแต่ว่าให้บางข้อเท่านั้นตะกี้เนี่ยเราก็ได้เห็นไปบ้างแล้วก็คือเฉลยธรรมบัญญัติ28เนี่ยชัดเจนในข้อที่1ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นพระวจนะที่เราพูดถึงเสมอหรือใน เลวีติบทที่26นะครับมันก็ ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เฉลยธรรมบัญญัติ28ข้อที่1พี่น้องก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าหากท่านเชื่อฟังพระยาเวห์พระเจ้าของท่านอย่างครบถ้วนและหมั่นปฏิบัติตาม พระบัญชาทั้งปวงซึ่งข้าพเจ้าแจ้งไว้ท่านไว้ในวันนี้พระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงเชิดชูท่านเหนือประชาชาติทั้งปวงในโลก พรทั้งหมดนี้โอเคนะครับจะมาถึงท่านแล้วก็ไล่ยาวว่าพระพรจนถึงข้อที่14นะครับซึ่งมีเงื่อนไขหลักอยู่เงื่อนไขเดียวก็ว่าได้บอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้มันเป็นหลักตรรกะเหตุผลที่ชัดเจนอยู่แล้ว ใช่ไหมครับแต่ถ้าไม่อย่างนี้เราจะเอาได้อย่างนี้ได้ยังไงจริงไหมครับถ้าเราใส่นี้ลงไปเนี่ยผลผลิตมันก็จะออกมาตามนี้ มันจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีชีวิตแห่งการเชื่อฟังไม่ต้องกังวลว่าผลมันจะเกิดหรือไม่เกิดมันจะเกิดแน่ นะครับดังนั้นเนี่ยสำคัญก็คือเราต้องกลับมาซึ่งชีวิตแห่งการเชื่อฟังนะครับอิสยาห์บทที่1ข้อ19และ20ก็พูดไว้นะครับแล้วก็ฟังไปบ้างแล้วว่า นะครับ ถ้าผู้ใดเชื่อฟังจะได้กินผลดีแห่งแผ่นดินใช่ไหมครับแต่ถ้ากบฏจะได้เจอคมดาบนะจะถูกลงโทษอันนี้ก็เป็นพระวจนะของพระเจ้าที่เราคุ้นเคยนะครับว่าการเชื่อฟังเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งในชีวิตของเรานะครับ และการเชื่อฟังเนี่ยมันมีอาการหรือมีมันจะแสดงออกอย่างไรบ้างหรือพระคัมภีร์ก็ความจริงก็ให้ไว้เยอะแต่ว่าสิ่งที่เห็นชัดเจนนะครับก็คือ การที่บอกว่าเป็นคนที่เชื่อฟังเนี่ยนะอย่างน้อยสิ่งแรกก็คือจะเป็นคนที่ กระทำตาม พระวจนะของพระเจ้าเฉลยบัญญัติบทที่28ก็บอกว่าประพฤติตามหรือปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเจ้ากระทำตามพระวจนะของพระเจ้านะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเชื่อฟังจริงเราก็รู้พระวจนะแล้ว แล้วเราเชื่อฟังไหมล่ะเราทำตามไหมล่ะ ไม่ใช่ปากบอกว่าเอเมน แต่ว่าพอถึงภาคปฏิบัติจริงในชีวิตเราเราเชื่อฟังตามนั้นจริงๆหรือไม่ใช่ไหมครับ หลายครั้งเราเป็นไงครับ เรา เลือกเชื่อฟังพี่น้องเคยเป็นอย่างนี้ไหม เอาไปโอ้ข้อนี้เนี่ยเราชอบเลยเราก็เชื่อฟังเนี่ยแต่ข้อนี้มันแบบโอ้โหมันขัดกับสิ่งที่เราเป็นน่ะสิ่งที่เราชอบอ่ะมันเราไม่ชอบแบบเนี้ยแต่พระเจ้าบอกเงี้ย ตกลงไปไงเราก็เลือกเอาบางอย่าง เลือกไอ้ที่ชอบ ไอ้ที่ไม่ชอบเราก็ไม่เชื่อฟังอย่างนี้ก็เรียกว่าไม่ได้เชื่อฟังแท้ เราไม่ได้เชื่อฟังในเรื่องที่เราชอบ หรือในเรื่องที่เราเห็นด้วยเท่านั้น นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเชื่อฟังเพราะเป็นคำของพระเจ้า ไม่เพียงแต่แปลว่าเป็นคำสั่งพี่น้องเห็นไหมครับหลังจากที่มนุษย์ตกลงทำบาปเนี่ย ในบาปเนี่ยไม่เชื่อฟังแล้วต้องกลายเป็นคำสั่งเลย ไม่เป็นทางเลือกอีกเห็นไหมครับ ไม่รู้อ๋อหลังจากมนุษย์ทำบาปเอาไงอีกให้อีกครั้งหนึ่งเอาเลือกเอา จะกินหรือไม่กินจะเชื่อฟังหรือไม่เลยครับหลังจากนั้นว่าจงเห็นไหมครับ ใน เฉลยบัญญัติ28ว่าจงเชื่อฟังเป็นคำสั่งเลยไม่ใช่เป็นทางเลือกอีกต่อไปเพราะรู้ว่าให้เลือกทีไรก็เป็นครับ เลือกผิด นะทำตามใจตนเองนะครับ หรือการเชื่อฟังที่ ไม่ค่อยถูกในบางครั้งคือเชื่อฟังแบบ ฝืนใจ มัน จริงๆมันไม่อยากเลย แต่มันแหม เคยไหมฮะเคยไหมฮะ แบบ กว่าจะเชื่อฟังได้จะกลืนน้ำลายไป10 รอบ เพราะจริงๆก็คือยังไม่อยากจะฟังอย่างนี้ถามว่าโอเคไหม แต่อย่าให้เป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยนะในที่สุดเราต้องเต็มใจเชื่อฟังนะครับเพราะถ้าเชื่อฟังด้วยความฝืนใจมันยังไม่แท้ไง เข้าใจไหมมันมีโอกาสที่จะหลุดไปได้อีกก็เป็นได้ หรือเชื่อฟังแบบเสียไม่ได้ กี้ได้ยินพี่น้องบางคนผมก็ว่าขอบคุณพระเจ้านะฟังคำบอกไว้แล้วเชื่อฟัง มันมีระดับอย่างเช่นเนี่ยพระบิดาบอกว่าอย่า ทะเลาะกันพ่อแม่อย่าทะเลาะกันต่อหน้าลูก ถ้าทะเลาะกันต่อหน้านี่มันเลวร้ายมากเลยเพราะเป็นแบบอย่างที่เขาเห็นเลยทำทันทีแต่บางคนบอกว่าเราก็ทะเลาะไม่ให้ลูกเห็น <laughs> ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง <laughs> ถูกต้องไหมดีนะเพราะเรายัง แสดงว่าเราทำอย่างนั้นได้ต่อไปไหมเราก็แอบทะเลาะกันตลอดเลย และเป้าหมายจริงๆคือต้องอะไรครับ ต้องไม่ทะเลาะ จริงไหมครับนั่นคือสมบูรณ์แบบ ถามว่าดีไหม อย่าทะเลาะให้กับลูกเห็นเนี่ยดีกว่าทะเลาะต่อหน้า แต่ว่าถ้าดีที่สุดก็คือเป็นไงครับ ไม่ทะเลาะแล้วเลิกทะเลาะแล้ว เห็นไหมครับเชื่อฟังบางทีมันมีหลายระดับไหม เมื่อเราเดินกับพระเจ้าเรามากขึ้นอันนี้ดี อันนี้เป็นที่พอพระทัยแต่เราต้องเอาที่ดี ยอด เยี่ยมไงดีที่สุดไง เชื่อฟังมันจึงต้องเชื่อฟังแบบสุด ถูกต้องไหมครับหลายครั้งเราก็เชื่อฟังบางเรื่องระดับหนึ่งเพื่อไม่ให้ เสียไม่ได้ เพื่อไม่ให้น้อยหน้าคนนั้นว่าเราก็เป็นคนที่เชื่อฟัง <laughs> แต่ข้างในมันยังไม่ค่อยแท้ ขอพระเจ้าช่วยเป็นอย่างนั้นไหมผมก็ยังเป็นเลยบางเรื่องโอ้ยเป็น อย่าคิดว่าโอ้คนเทศเนี่ยดีเลิศไม่เราก็ต่อสู้อยู่เรื่องนี้เราก็ไม่ค่อยชอบอ่ะ แต่ถ้าพระคัมภีร์บอกอ่ะมันต้องเลือกถูกต้องต่อพระเจ้าเนี่ย นะครับมากกว่าถูกใจเราหรือมากกว่าทำให้มนุษย์รู้สึกดี นะเชื่อฟังพระเจ้าบางครั้งเนี่ยคนอื่นไม่รู้สึกดีไม่เป็นแต่เราเองคนอื่นก็ไม่ชอบโอ้ไปเชื่อฟังและแถมว่าเราอีก แต่ไม่เป็นไรขอให้เรามีสติปัญญาเชื่อฟังพระเจ้าในที่สุดเนี่ย มนุษย์ที่ชอบพระเจ้าก็จะชอบเรา นะแล้วอยู่ฝ่ายพระเจ้าไว้ก่อนดีกว่าเอเมนไหมครับ สรรเสริญพระเจ้าดังนั้นเนี่ยเราต้อง เชื่อฟังอย่างแท้จริงนะครับก็ปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้านะครับ หรือ ในโยชูวาบทที่1ข้อที่7ข้อที่8นะ บอกว่า อย่าให้เราเลี้ยวไปทางซ้ายหรือเลี้ยวไปทางขวาจำได้ไหมฮะ โยชูวาบทที่1ข้อที่7บอกว่าเพียงแต่จงเข้มแข็งและกล้าหาญยิ่งเถิดระวังที่จะทำตามบัญญัติทั้งหมดซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของเราบัญชาเจ้าไว้อย่างอย่าหลีกเลี่ยงจากธรรมบัญญัตินั้นไปทาง ขวามือหรือทางซ้ายมือนะครับแสดงว่าต้องการเชื่อฟังแท้ต้องเดินตรงไป ต้องเดินตรงไปไม่เลี้ยวออกนอกเส้นทาง ตะกี้นะฮะที่บอกว่าเห็นไหมมันรู้อยู่แล้วเส้นตรงแห่งการเชื่อฟัง ถนนแห่งพระพรแต่ว่าชอบแวะ ชอบเลี้ยว ทั้งนี้พระเจ้าบอกว่าเลี้ยวทีไรดูเหมือนสนุกนะเดี๋ยวจะเสียเวลา และถ้าไปนานกว่านั้นจะกลับมาเส้นนี้ไม่ถูกเพราะมันออกไปไกลไงหลงทางได้ ดังนั้นพี่น้องต้อง จับเส้นทางหลักไว้ให้ได้เอเมนไหมครับเหมือนอย่างเวลาเรา ขับรถไปในที่ต่างๆใช่ไหมเราต้องรู้ว่าสายถนนสายหลักเนี่ยต้องเป็นนี้ ถ้าเราจับหลักเส้นหลักได้เนี่ยนะแม้บางครั้งเราโอ้โหก็เราเป็นมนุษย์อะนะ เราก็อ่อนแอบ้างบางครั้งก็พ่ายแพ้แล้วก็หลงไปตามเพื่อนบ้างแวบออกไปหน่อยแต่เรายังจำได้ว่าอ๋อนี่ต้องกลับมาสู่เส้นทางแห่งการเชื่อฟัง ช่วยทำมืออย่างนี้หน่อย ทางตรงไปนะโอเคทางนี้นะต้องให้ตรงนะ ต้องเดินตรงไป ก็คือตรงตามพระวจนะของพระเจ้า นะครับไม่ได้หมายความว่า โอ้ ไปประยุกต์ผิดเดี๋ยว กลับบ้านแล้วอาจารย์ <laughs> ขับรถตรงไปตลอดเลย <laughs> ทั้งนั้นที่บ้านเราอยู่ในซอย <laughs> เราต้องเลี้ยวมันคนละเรื่องนะ โอ้อาจารย์บอกให้เลี้ยวไม่ให้เลี้ยวเลยก็เลยกลับไม่ถึงบ้าน ถึงหาดใหญ่เลย <laughs> มันคนละเรื่องนะครับ โอเคนะเอาละ นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องตระหนักนะครับว่าเราต้องเชื่อฟังอย่างครบถ้วนและต้องระมัดระวังอย่าออกนอกเส้นทางออกเมื่อไหร่เนี่ยอันตรายเพราะว่าจะมีอะไรที่มาคอยตะครุบเราก็เป็นได้มีสิ่งล่อลวงข้างทางเต็มไปหมดนะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราต้องเดินตรงไป หรือในบทบาทของลูกเอเฟซัสบทที่6ข้อที่1และข้อที่2โดยเฉพาะข้อที่2ด้วยนะข้อที่1ก็บอกให้เชื่อฟังอยู่แล้วถ้าในบทบาทลูกก็ต้องเชื่อฟังบิดามารดา แต่เชื่อฟังที่แท้เนี่ยจะให้เกียรตินะครับ นะการเชื่อฟังเนี่ยที่แท้เนี่ยก็จะให้เกียรติต่อบุคคลที่พระเจ้าแต่งตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของเราหรือพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณของเราหรือผู้มีสิทธิอำนาจนะครับเหมือนกับที่บอกว่ามันจะไปในทิศทางเดียวกันมันเป็นเหมือนกับเส้นทางคู่ขนานกันไปมันอยู่ติดกันก็ว่าได้เส้นทางแห่งการเชื่อฟัง เวลาไปถนนไปกรุงเทพพี่น้องเห็นใช่ไหมบางถึงบางที่มันจะมีเส้นทางคู่ขนานเห็นไหมครับมันก็ออกมานิดหน่อยนะแต่มันไปด้วยกันตลอดนะงั้นการให้เกียรติเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ควบคู่กันไปเราจะบอกว่าเราเป็นคนที่เชื่อฟังพระเจ้าเชื่อฟังผู้นำมากแต่เราไม่ให้เกียรติเลย มันไม่ใช่แล้ว เข้าใจไหมถ้าเชื่อฟังจริงก็จะให้เกียรติ ถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าเชื่อพระเจ้าจริงเหมือนที่บอกเชื่อพระเจ้าจริงก็จะเชื่อฟังพระเจ้า ถ้าเชื่อฟังจริงก็จะให้เกียรติ นะเชื่อฟังพระเจ้าก็จะให้เกียรติพระเจ้าถ้าเชื่อฟังพ่อแม่จริงก็จะให้เกียรติพ่อแม่ เพราะว่าการที่ไม่ให้เกียรติมันก็เป็นการหักล้าง แล้วบอกว่าเราไม่ได้เชื่อฟังเพราะพระคัมภีร์ก็บอกว่าถ้าเชื่อฟังก็จะให้เกียรตินะครับมันเป็นเรื่องที่ควบคู่กันมา เหมือนกับเป็นหมวดเดียวกันเชื่อฟังกับให้เกียรติเป็นหมวดเดียวกันเป็นเส้นทางเดียวกัน นะครับก็ขอให้พี่น้องได้แสดงออกอย่างนี้ ให้เป็นชีวิตไม่ใช่เป็นดราม่า <laughs> ยุคสมัยนี้เขาจะใช้คำนี้เยอะใช่ไหมดราม่าคืออะไร ตอแหลเลยเหรอโอ้โห โอ้โหรุนแรงนะ เป็นการแสดงใช่ไหมครับแต่มันไม่ได้เป็นจริงอย่างนั้น เคยไหมเคยดราม่ากับผู้นำไหม <laughs> เคยไหมดราม่าเรื่องเชื่อฟังเคยไหม เหรอ อาจารย์จะให้บอกว่ากี่ครั้ง <laughs> ไหนจะตรงเลยใช่ไหมจะให้บอกกี่ครั้งหรือเรื่องไหน โอเควันนี้เราจะ ขอสั่งในนามพระเยซูให้หยุดดราม่า หยุดดราม่าว่าเชื่อฟัง ต้องเชื่อฟังจริง ต้องเป็นของแท้ เปิดผ่าตัดออกมาแล้วเห็นว่า ผ่าตัดหัวใจออกมาโอ้ เชื่อฟังโอ้โห จริงแท้ว่ะ ไม่ใช่ข้างนอกเท่านั้นเนี่ยโอ้โหพี่น้องยุคสมัยนี้เนี่ยดราม่าเยอะนะครับในสังคม และบางครั้งในชุมชนคริสเตียนก็มีเหมือนกันอีกโอ้โห ถ้ามีในครอบครัวมิติใหม่นะน่าเศร้าเราต้องไว้อะไรให้กับเรื่องนี้เลย <laughs> ไว้อะไรให้กับคนที่ชอบดราม่า <laughs> เรื่องเชื่อฟังแล้วทำตัวว่าต้องเป็นดีพี่น้องไม่ต้องไป ปิดอะไรมากมายอ่อนแอก็กลับใจได้สารภาพบาปได้มันผิดตรงไหนอะ จริงไหมครับก็กลับใจใหม่ เราอ่อนแอเรื่องนี้เราพ่ายแพ้เรื่องนี้เรายังไม่ได้เชื่อฟังไม่ต้องเป็นคนที่เป็นฟาริสีตลอดเวลาโอ้ยไม่ได้นะเว้ยเชื่อเรายาว นะเสื้อคลุมเราเท่นะคนต้องให้เกียรติเราไม่ว่าที่ถนนอะไรก็แต่ใช่ไหมก็รักษาแต่ข้างนอกไง ให้คนอื่นต้องดูดีไว้พี่น้อง บางทีเราก็มีเป็นคนอ่อนแอเป็นผู้นำเป็นแล้วเราก็ผิดพลาดเราก็กลับใจ หันกลับมาเชื่อฟังจิตใจที่พระเจ้าเครื่องบูชาที่พระเจ้ารับได้นั้นคือจิตใจที่ชอกช้ำและสำนึกผิด เข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องเป็นคนที่ตอบสนองอย่างถูกต้องนะครับไม่ต้องดราม่าไม่ต้องแสดงนะครับถ้าเรื่องนั้นเนี่ยกลับใจต่อหน้าฝูงชนรู้สึกมันหน้าเรายังหนาไม่พอที่จะไปบอกโอ้โหอายมากก็คุยส่วนตัวสิครับโอ้จารย์เรื่องนี้ผิดพลาดเลยมันเป็นเรื่องที่ถ้าเรากลับใจจริงเราก็บอกกับผู้นำได้ แต่ต้องมาจากการที่ท่านสารภาพ การบังคับให้กลับใจเนี่ย นะฮะต้องเอาตำรวจฝ่ายวิญญาณมาซ้อมก่อนอย่างเงี้ยไม่ใช่กลับใจจริง นะฮะไม่ได้อย่างเงี้ยไม่แท้ นะครับถ้ากลับใจจริงเกิดจากการที่เราสำนึกด้วยตัวของเราเอง งั้นเนี่ยถ้าเราสำนึกและกลับใจบอกโอ้เราผิดพลาดเรื่องนี้เราอยากจะกลับใจจริงๆเนี่ย พี่น้องไม่มีใครปรักปรำอยู่แล้ว เห็นไหมครับเหมือนอย่างที่บอกว่าบุตรน้อยหลงหายกลับมาเนี่ยพ่อไม่เคยปรักปรำสักอย่างเดียวเพราะรู้ว่ามันกลับใจจริงแต่บางครั้งเนี่ยบางคนเป็นไงครับดราม่ามาบอกว่ากลับใจเนี่ยเป็นไงครับ เรารู้สึกว่าไม่ปลดปล่อยเนี่ย <laughs> ผู้นำแม้เขาจะพูดดียังไงนะ ผู้นำก็รู้สึกมันไม่ปลดปล่อยนี่นะเพราะว่ามันดราม่ามันไม่ใช่ของจริง <laughs> ท่านคิดเอาแล้วกันนะเรื่องแบบนี้ <laughs> โอเคขอบพระคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าเอาล่ะ ให้ข้อคิดให้เรื่องพระพรและผลดีที่เกิดขึ้นถ้าเราเชื่อฟังถ้าเราอยู่ในเส้นทางหลักเนี่ยไม่เพียงแต่เราไม่หลงทางใช่ไหมมันจะมีพระพรผลดีเยอะแยะมากมายนะครับพระคัมภีร์บอกว่าชีวิตหนึ่งชีวิตยืนยาว นะครับชีวิตยืนยาวทั้งชีวิตฝ่ายวิญญาณและฝ่ายธรรมชาติพี่น้องครับ เป็นเรื่องปกติถ้าใครเชื่อฟังกฎกติกาที่ถูกต้อง มันก็ทำให้ชีวิตเรา ถูกต้องยืนยาวใช่ไหมครับเราจะไปฝืนกฎเกณฑ์ธรรมชาตินะครับ หรือกฎหมายบ้านเมืองกฎจราจรถ้าเราไปไม่เชื่อฟังบ่อยๆเนี่ยเราอาจจะรอดได้บางครั้งใช่ไหมครับ แม่สารภาพต่อหน้าที่ ประชุมยังได้บางครั้งเนี่ย ผมเคยฝ่าไฟแดงไหม เคย ใช่ไหมครับไม่เลยตอนหลังโอ้โหมันจะด้วยเหตุจะด้วยรีบอะไรแหละ ทันทีเราบอกโอ้พระเจ้าวันนี้ขอสารภาพเลยนะแค่ภาพตรงนั้นนะ ว่าอะไรก็แล้วแต่นะแล้วกลับใจโอ้แล้วเราตั้งใจอยากจะกลับมาเชื่อฟังอย่างครบถ้วน นะครับนะนี่เป็นสิ่งที่บางครั้งเราก็พ่ายแพ้หรืออ่อนแอเราลืมว่าเรามีเหตุผลส่วนตัว พี่น้องอย่าเก็บอย่างนั้นไว้ เราต้องใจที่สำนึกง่ายๆกับใจสารภาพบาปเอเมนไหมครับไปดีมาดี ดีไหมครับชีวิตไปดีมาดีดีไหมครับ หรือไปดีมาร้าย โอ้โหไปดีหรือมาดีแล้วไปพินาศโอ้ยุ่งเลยฮะแบบนี้นะไปดีมาดีเนี่ยปลอดภัยทุกเส้นทาง นะครับชีวิตที่เชื่อฟังยังไงก็ปลอดภัยมากกว่านะครับคนที่ยังไงเคารพกฎจราจรก็อย่างน้อยก็ปลอดภัยมากกว่าเพราะบางครั้งเราคิดว่ามันไม่มีแล้วนะ โอ้กลางคืนตอนตีสองแล้วไม่มีรถแน่นอนเลยไฟดงไฟแดงช่างมัน แล้วปรากฏว่ามีอีกคันหนึ่งคิดเหมือนเรา <laughs> คิดเหมือนเราแล้วปรากฏว่าไงครับ กลางสี่แยกเป็นจุดนัดพบ <laughs> เข้าใจไหม เพราะทุกคนก็คิดอย่างนั้นแล้วก็ไม่เป็นไรนะโอ้โหมันไม่ได้เลยนะ นี่มีบ่อยพี่น้องเคยเห็นไหมผมก็เคยเห็นบ่อยสมัยก่อนผมก็ขับรถไปกรุงเทพบ่อยใช่ไหมเวลาตีหนึ่งตีสองปุ๊บแล้วไม่ต้องเราต้องระวังไงเพราะมันจะมีแบบนี้มาเพราะคนจะคิดว่าดึกๆอย่างนี้มันจะมีแล้วเลยไม่มีแล้วมันก็ฝ่าแล้วเวลานั้นเบรกไม่ทันจริงไหมครับ ดังนั้นเนี่ยพี่น้องไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยต้อง ปลอดภัยไว้ก่อน พี่น้องครับในต่างประเทศในบางที่เนี่ย เขาไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับมีไฟไม่มีไฟเนี่ยถึงแยกเนี่ยเขาต้องรู้เลยว่าเขาต้องยังไงก็ต้องเบรก ยังไงต้องจอดก่อนแล้วถึงออกใหม่ มันจะเพิ่มความปลอดภัยได้เยอะ ไม่งั้นทุกคนก็คิดว่ามันคงไม่มีเราเป็นทางเอก ไม่ได้ถนนใหญ่นะเราก็จะไปอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะมีคนประเภทที่คิดคล้ายๆกับเรา ที่คิดไม่ค่อยถูกเข้าใจไหมคิดไม่ค่อยถูกแล้วในที่สุดก็จะเอกันนะครับ191ก็มาไม่ทัน โอเคนะครับ เอาล่ะชีวิตไปดีมาดี โยชูวาบทที่1ข้อที่8ก็บอกชีวิตประสบความสำเร็จหรือชีวิตจำเริญใช่ไหมครับประสบความสำเร็จก็เป็นภาพที่กว้างเมื่อเราเชื่อฟังในเรื่องที่ถูกต้องเราก็จะประสบความสำเร็จก็ประสบความสำเร็จในครอบครัว ใช่ไหมฮะถ้าเชื่อฟังหลักการของพระเจ้า นะครับเชื่อฟังหรือในงานธุรกิจเชื่อฟังมันก็ประสบความสำเร็จและชีวิตจำเริญ นะครับประการที่3ชีวิตจำเริญอีกมากมาย หรือในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่28ที่พูดถึงว่าพระพรที่เกิดขึ้นเป็นไงครับพระพรก็จะบอกว่าเมื่อออกไปทุ่งนาเมื่ออยู่ที่บ้านเมื่ออยู่ในเมืองเมื่ออยู่ที่แสดงว่าพระพรจะเกิดทุกแห่งหน ดังนั้นมีแต่ได้กับได้เท่านั้น แต่บางครั้งเราก็ยังไม่ค่อยได้เต็มเพราะอะไรครับ เพราะเราก็ยังเชื่อฟังบางอย่างเลือกเชื่อฟัง แล้วก็ดราม่าบางเรื่องนะว่าเราเชื่อฟังแต่พระเจ้าบอกไม่ได้อันนี้ไม่ผ่าน วันนี้เนี่ยไม่ผ่านแม้เจ้าจะทำตัวดีข้างนอกแต่ข้างในบอกว่าไม่ผ่านพระเจ้าส่ายหัวเอ็กซเรย์แล้วบอกว่าเฮ้ยมันท่าทีผิดนี่ข้างในข้างนอกดูดี เราก็ดูโอ้คนนี้ดูดีท่าทีดีที่ไหนได้พระเจ้ามาบอกว่าไม่ใช่เห็นไหมพระเจ้าเปิดเผยเป็นผู้ที่เปิดเผยผ่านทางซามูเอลได้ ว่าคนนี้ใช่ไหมสูงยาวเข่าดีโอ้โหลูกเจสสีใช่ไหมมาต้อง โอ้ใหญ่ๆต้องมาเนี่ย ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ดูข้างนอกเลย ซามูเอลตอนแรกก็อาจจะบัวที่น่าจะใช่นะ น่าจะถูกต้องไม่ใช่เลยสักคนหนึ่งเลย เพราะพระเจ้าบอกดูข้างในสุดท้ายดาวิดตัวเล็กๆมา ถึงปุ๊บใช่เลยโอ้โห พระเจ้าให้เกิดตรัสในใจของ ผู้เผยพระซามูเอลว่าคนนี้แหละโอ้โหดูข้างนอกเนี่ยไม่ค่อยเข้าท่าเลย นะไม่ใช่นายแบบ นะไม่ได้ตัวใหญ่ เกณฑ์ทหารก็ไม่ติดเพราะตัวเล็กเลยต้องไปเลี้ยงแกะ แต่พระเจ้าบอกว่าไงข้างในเนี่ยโอ้โหใหญ่กว่าเพื่อนหัวใจใหญ่กว่าเพื่อนสุดท้ายไหมครับเมื่อออกรบเห็นไหมของจริงมาเลยเมื่อรบกับโกลิอัทพวกตัวใหญ่ๆไหมขดหมดแม้ซาอูลที่ถูกเลือกเป็นกษัตริย์เนี่ยก็สูงแต่ร่างกายซาอูลถือว่าเป็นคนที่ตัวใหญ่มากเลยนะถูกเลือกสง่างามมากแต่ก็ไม่กล้าเพราะใจมันเล็ก สุดท้ายของแท้มาก็คือดาวิด เพราะพระเจ้าดูข้างในข้างในเนี่ยใจที่ โอ้โหเชื่อฟังพระเจ้ามั่นใจในพระเจ้าสุดๆแล้วก็ให้เกียรติพระเจ้านะครับดังนั้นเนี่ยพระพรจึงเกิดขึ้นในทุกแห่งหน วันนี้จึงมีได้ย้ำเส้นทางหลักนี้เนี่ยห้ามออกนอกลู่นอกทางเส้นทางหลักนี้เอเมนไหมครับ เพราะนี่คือซุปเปอร์ไฮเวย์ที่จะไปถึงพระพรทุกอย่างในชีวิตก็คือเชื่อฟังและรวมทั้งชีวิตนิรันดร์ก็ต้องมาเชื่อฟังพระเจ้าทุกเรื่องอยู่ใน ทางเส้นหลักนี้ทั้งหมดเลย ให้พูดเหมือนกับบางคนที่เขาพูดด้วยคำอื่นบอกว่า พูดตามกันแล้วกันนะเชื่อฟังไว้ก่อน พ่อสอนไว้ เชื่อฟังไว้ก่อน สบสอนไว้ เชื่อฟังไว้ก่อน พระคัมภีร์สอนไว้ ข้าแต่พระเจ้าขอให้เป็นจริงในชีวิตของเราทุกคนวันนี้เราได้ตระหนักถึงความจำเป็นสูงสุดและเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราที่เราจะรักษาชีวิตอยู่ในเส้นทางแห่งการเชื่อฟังพระเจ้าเพราะเป็นพระบัญชาเพราะเมื่อเราเลือกด้วยตัวเราเองเราเลือกผิดเราล้มเหลวเราล้มลงเราผิดพลาดวันนี้เราจึงขอกลับมาเชื่อฟังพระเจ้าไว้ก่อนและทุกเรื่องแม้เราไม่เข้าใจในบางครั้งแต่เราขอเชื่อฟังไว้ก่อนเพื่อพระพรของพระเจ้าจะไหลล้นมาสู่ชีวิตของเราทั้งหลายไม่ว่าเราจะออกไป หรือเข้ามาไม่ว่าเราจะนั่งลงหรือลุกขึ้นไม่ว่าเราต้องไปเจอกับใคร พระเจ้าเราขอเชื่อฟังพระเจ้าไว้ก่อนโอ้สรรเสริญให้พระเจ้าทุกข้อทุกตอนออกฤทธิ์ในชีวิตของเราทั้งหลายพระองค์เจ้าเราขอบพระคุณพระเจ้าขอพระเจ้าจารึก วิญญาณแห่งการเชื่อฟังในหัวใจคนของพระเจ้าในวันนี้ทุกคนด้วยเถิด ให้เป็นรอยนูนขึ้นมาในชีวิตว่าเขาตั้งใจจะเป็นคนที่เชื่อฟังพระเจ้าและเชื่อฟังผู้ที่พระเจ้าเจิมตั้งไว้ตลอดวันคืนชีวิตของเขาและให้เขาเป็นลูกที่เชื่อฟังพ่อแม่และเป็นลูกที่เชื่อฟังพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณเช่นเดียวกันขอบพระคุณพระเจ้าเราทั้งหลายสัญญา ว่าจะเชื่อฟังพระองค์ตลอดวันคืนชีวิตนี้เราขอบพระคุณร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ